เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมาคณะทำงานมะเร็งปอดเพื่อคนไทยนำโดยรองศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิโรจน์ ศรีอุฬารพงศ์นะคะประธานคณะทำงานมะเร็งปอดเพื่อคนไทยรวมด้วยแพทย์หญิงปิยดาสิทธิเดชไพบูลย์แพทย์หญิงกุลธิดามณีนิลรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงธัญนันท์เลืองเวชวัฒนานะคะแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์พันโทนายแพทย์นยรัตน์ประสงค์สุขร่วมกันจัดงานภายใต้ชื่อล้ำยุคสู้มะเร็งปอด 2020 เพื่อหวังสร้างความตระหนักแล้วก็ประชาสัมพันธ์ถึงความรุนแรงของโรคความเสี่ยงรวมถึงความก้าวหน้าทางการแพทย์นะคะที่ช่วยให้เข้าใจความหลากหลายของโรคมะเร็งปอดมากยิ่งขึ้นพร้อมนำเสนอทางเลือกใหม่ในการรักษาที่ตรงจุดเพื่อเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตเราก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งปอดณโรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพนอกจากนั้นภายในการจัดงานดังกล่าวนะคะยังได้ทำการเปิดตัวแพลตฟอร์ม LungAndMe ผู้ช่วยดิจิทัลที่จะช่วยเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคแล้วก็การรักษารวมถึงการดูแลตนเองของผู้ป่วยมะเร็งปอดแล้วก็ผู้ดูแลให้ได้เข้าใจถึงคำแนะนำที่ถูกต้องและเชื่อถือได้จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆทั้งหมดของแพลตฟอร์ม LungAndMe ภายในงานนี้อีกด้วย
ครับสำหรับโรคมะเร็งปอดที่ถ้าเกิดมีการกลายพันธุ์เนี่ยส่วนใหญ่จะสัมพันธ์กับคนที่ไม่สูบบุหรี่ ซึ่งก็จะทำให้เรามียาที่เรียกว่าเป็นยามุ่งเป้ามีโอกาสที่จะตอบสนองกับยาได้มากขึ้น ผู้หญิงเนี่ยเนื่องจากไม่สูบบุหรี่เยอะโอกาสที่จะเจอการกลายพันธุ์ก็มากขึ้นด้วยเช่นกัน ก็ทำให้ผลการรักษาดีกว่าณปัจจุบันเนี่ยการรักษา มะเร็งปอดที่มีการกลายพันธุ์บางชนิดเนี่ย เราจะใช้ส่วนมากเราจะใช้ในคนที่เป็นโรคมากแล้วนั่นคือเป็นระยะที่4แต่ก็มีการนำเอายากลุ่มนี้เนี่ยมาใช้ในคนไข้ที่เป็นระยะเริ่มต้นมากขึ้น แล้วก็พบว่าในคนไข้บางกลุ่มก็จะอาจจะได้ประโยชน์ช่วยทำให้หลังผ่าตัดแล้วก็รับยามุ่งเป้าบางชนิดก็จะช่วยให้หายขาดได้มากขึ้น ณปัจจุบันยาหลายๆชนิดรวมทั้งยาเคมีบำบัดเองก็ดีขึ้นเช่นผลข้างเคียงลดลงบริหารยาง่ายขึ้นแล้วก็เรามียาป้องกันผลข้างเคียงต่างๆส่วนยามุ่งเป้าแน่นอนว่าไม่ใช่เหมาะกับทุกคนแต่ว่าสามารถที่จะถ้าคนไข้นั้นมีชนิดของมะเร็งที่ตอบสนองกับยาก็จะ สามารถใช้ยาได้แล้วก็ผลข้างเคียงต่ำกว่ายาเคมีบำบัด รวมทั้งยาที่เราเรียกว่าภูมิคุ้มกันบำบัด พวกนี้ก็จะช่วย ในคนไข้ที่เหมาะสมการให้ยาภูมิคุ้มกันบำบัดก็ช่วยให้ประสิทธิภาพในการควบคุมโรคเนี่ยได้ยาวนานขึ้น คือถ้าเราย้อนกลับไปสัก 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมะเร็งปอดที่แพร่กระจายแล้วส่วนใหญ่ก็จะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินปีหนึ่ง แต่ณปัจจุบันถ้าพอมะเร็งปอดที่มีลักษณะพิเศษสามารถใช้ยามุ่งเป้าได้หรือการใช้ยาภูมิคุ้มกันบำบัดบางครั้งก็จะช่วยให้คนไข้มีชีวิตยืนยาวขึ้นบางคนอาจจะ3ปีถึง5ปียังเป็นไปได้ที่เราจะสามารถควบคุมโรคไว้ได้ก็เป็นแพลตฟอร์มที่เราคิดว่าจะช่วยให้คนไข้เนี่ยเข้าใกล้กับหมอแล้วก็ผู้ดูแลเนี่ยมากขึ้น ทำให้หมอเนี่ยสามารถที่จะ ใช้ข้อมูลซึ่งคนไข้เนี่ยเหมือนกับเป็นบันทึกประจำวันสำหรับเขาอีกอันหนึ่งก็คือเป็นช่องทางที่เราจะสื่อสารข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วก็มีความถูกต้องเพื่อให้คนไข้ได้รับข้อมูลที่เหมาะสม ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับก็เหมือนกับเวลาเรา add LINE add ของ Official Line ของ ไม่ว่าจะเป็นดาราหรือว่า ร้านอะไรต่างๆแต่เราไม่ได้ขายของ เราก็เสนอข้อมูลแล้วก็ให้คนไข้เนี่ยสามารถรับข้อมูลได้โดย ไม่ได้คิดมูลค่าอะไรสามารถใช้ได้ครับแต่ผู้ป่วยก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการที่มีเหมือนกับมีไดอารี่ของตัวเองในเรื่องอาการซึ่งก็จะช่วยให้เขาสามารถบันทึกข้อมูลของเขาเองแล้วก็เก็บไว้เป็นข้อมูลเพื่อให้นำเสนอให้แพทย์เนี่ยได้รับทราบได้ ครับก็ LungAndMe ก็ถือว่าเป็น เรียกว่าเป็น นวัตกรรมใหม่ของการที่เราจะเข้าถึงผู้ป่วยและผู้ป่วยเข้าถึงแพทย์เราก็อยากให้ ผู้ป่วยเนี่ยได้ทดลองใช้แล้วก็ใช้เป็นช่องทางสื่อสารกับแพทย์ที่รักษานะครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะคะ lungandme.com และก็ที่ Facebook Fanpage ของ LungAndMe ได้เลยนะคะ